แบบรายงานการนำเสนอผลงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดทำโดย นางพัชรีบัวผัน ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ ประเภทของวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านการจัดการศึกษาเรียนรวม เรื่องการใช้แบบฝึกทักษะ เรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลล์ สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ความสำคัญของวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ได้มีการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนพิการเรียนรวมเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม โดยมีเด็กปกติคอยช่วยเหลือดูแล แบบเพื่อนช่วยเพื่อน ทำให้นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ มีพัฒนาการด้านต่างๆดีขึ้น สามารถเรียนร่วมในห้องเรียนปกติได้ บรรยากาศในห้องเรียนได้ลดข้อจำกัดของผู้เรียน โดยมีมุมต่างๆในการทำกิจกรรม ได้รับความช่วยเหลือ ร่วมมือ ดูแลเอาใจใส่จากครูผู้สอน ครูที่ปรึกษา และบุคลากรของโรงเรียน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนาการใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลล์สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สามารถพัฒนาตนเอง โดยให้มีการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล มีระเบียบแบบแผน สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ สาม ฝึกผู้เรียนให้ปฏิบัติจริงเพื่อให้เกิดทักษะในการเรียนรู้ กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน สภาพปัญหาก่อนการพัฒนา จากการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรื่องการถ่ายโอนความร้อน ผู้เรียนยังไม่สามารถแก้ปัญหา และพัฒนาความคิดได้อย่างเป็นระบบ ขั้นตอนการดำเนินการพัฒนา หนึ่ง จัดทำสื่อการสอน โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สอง จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจ จากการศึกษาแบบฝึกทักษะ สาม ทดลองใช้แบบฝึกทักษะ กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า และปรับปรุงแก้ไขพัฒนา เพื่อนำมาใช้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ผลงานที่เกิดจากการดำเนินการ หนึ่ง นักเรียนมีแบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลสำหรับศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม สอง นักเรียนศึกษาค้นคว้าบทเรียนอย่างมีความสุขและเพลิดเพลิน สาม นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ มีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง สี่ ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเอง มีการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล มีระเบียบแบบแผน สามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ และเกิดทักษะในการเรียนรู้ ผลสัมฤทธิ์ เมื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังการพัฒนาการเพิ่มทักษะ โดยใช้แบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สามารถช่วยเพิ่มทักษะ นักเรียนเนื่องจากนักเรียนได้ค้นหาแนวทางในการแก้ปัญหา ร่วมระหว่างครูและนักเรียน จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียน ระหว่างการแก้ไขปัญหา พบว่านักเรียนมีความสนใจในการเรียนมากขึ้น มีความตั้งใจในการเรียน มีความพยายามในการทำงานด้วยตนเอง และผ่านเกณฑ์ผลสัมฤทธิ์ที่ตั้งไว้ นอกจากนั้นผู้ปกครองนักเรียนยังเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหา และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ นักเรียนศึกษาค้นคว้าบทเรียนเพิ่มเติมได้ด้วยตนเอง สามารถพัฒนาตนเองโดยมีการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุผล มีระเบียบแบบแผน สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ และเกิดทักษะในการเรียนรู้ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ และมีความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ด้วยตน ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้เชี่ยวชาญ ทั้งสี่ท่าน ได้แก่ นางวัฒนาสำเนียง ผู้อำนวยการโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ นางสาวมารินีเรือนคำ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ นางอุมาวรรณสง่างาม ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และนางสาวจันจิลาฟั่นหรี เจ้าหน้าที่ผลิตสื่อ โรงเรียนสอนคนตาบอดสันติจินตนา ในการตรวจสอบคุณภาพของแบบฝึกทักษะและความสอดคล้องของเนื้อหากับจุดประสงค์การเรียนรู้ ความเหมาะสมกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้รายงานสร้างขึ้น มีการใช้การเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดทำนวัตกรรมให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์ บทเรียนที่ได้รับแบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีเนื้อหาเข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเสริมได้ และควรมีการศึกษาเพื่อพัฒนาแบบฝึกทักษะในหัวข้ออื่นๆ โดยให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีแบบฝึกทักษะในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมต่อไป การเผยแพร่ ได้มีการจัดการแสดงผลงานหรือแบ่งปันให้เพื่อนครูเข้ามาสืบค้น และนำไปใช้กับชั้นเรียนของตนเองได้ ถือเป็นการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการจัดทำนวัตกรรม การยอมรับรางวัลที่ได้รับ แบบฝึกทักษะเรื่องการถ่ายโอนความร้อนด้วยอักษรเบรลสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ประเภทการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน การประกวดผลงานวิธีปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศ Best Practice ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสถานศึกษา ขอบคุณค่ะ